กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปผลแล้วก็ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ NXT 2.0 ครับ วันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2021 วันนี้นะครับก็จะมีการชิงกระเป๋าเงื่อนไขใน War Game ซึ่งการแย่งกระเป๋าเนี่ยก็จะมีทั้งฝั่งหญิงแล้วก็ฝั่งชาย แล้วก็ยังมีการหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งนะครับของแชมป์แท็กทีม โดยมีคายโอไลลี่ครับ วอมแวกเนอร์จะเจอกับเลกาโดเดลเพทัสมาผู้ที่ชนะเนี่ยจะสามารถไปชิงแชมป์แท็กทีมกับ Imperium ใน War Game นะครับ รวมทั้งเรื่องราวของโจเกเรเกซี่ด้วย เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คู่แรกครับ การชิงกระเป๋าเงื่อนไขใน War Game ดาโคตาไคครับ เจอเคลลี่เล ตัวแมตช์นี้ดีเลยทุกคน มันเป็นแมตช์บันไดครับ แล้วก็มีกลิ่นอายของ NXT ยุคเก่ากลับมาแบบเต็มที่มากๆ อัดกันหนักอัดกันรุนแรงนะครับ ถึงแม้จะใช้อุปกรณ์น้อยไปหน่อย แต่ก็ถือว่าทำได้ดี คือมีลูกเล่นกับบันไดเพียงอันเดียวได้ดีมากๆอ่ะ ถือว่าใช้คุ้มมากๆเลยในบันไดตัวเดียวนะครับ ถึงแม้ตอนจบเนี่ยจะดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ตอนจบเนี่ยเคลลี่เล superkick อัดดาโคตะไคคาบันไดเหล็ก ก่อนที่จะปีนขึ้นไปหยิบกระเป๋านะครับ แต่ภาพมาคู่ 2 นะครับ อันเดเชสเจอคาเมรอนกราม ตัวแมตช์ดีครับ ไม่แย่ คือแมตช์ไม่ได้เร็วมาก แต่ว่าต่อเนื่อง อันเดเชสดูได้โชว์ของเพิ่มขึ้นนิดหน่อยมากกว่าปกตินะครับ คาเมรอนกรามก็ปล้ำโดยการฉวยโอกาสชิงจังหวะได้เปรียบตามสไตล์แล้วก็ character ของตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ออกมาดูดีอีกแมตช์หนึ่ง ตอนจบนะครับ คาเมรอนกรามใส่ Cave In ก่อนนับ 3 ไป หลังจบแมตช์เนี่ยดูคัสซันเปิดตัวออกมานะครับ แล้วก็บอกว่ากรามส์ยินดีด้วยนะ ที่เอาชนะในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะถึง War Game ฉันให้เพื่อนของฉันเนี่ยตัดต่อรูปของนายมาให้ เพราะฉันเนี่ยจะเอาชนะนาย แล้วก็แต่งทรงผมให้นายเองนะพวก ใน War Game เนี่ยฉันจะโกนหัวนาย ฉันจะทำให้นายอับอาย แต่ภาพมาที่ทีม 2.0 นะครับ เปิดตัวออกมาหน้าเวที ถูกสัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ต้องมาสู้กับทีมดำทองนะครับคาร์เมโลเฮบอกว่าฟังนะ พวกนายทุกคนเนี่ยกำลังมองอนาคตของ WWE อยู่ จอห์นนี่เรสลิงนายอยู่ใน NXT มาอย่างยาวนาน นายได้รับมาแล้วทุกอย่าง แต่ตอนนี้ฉันมาคุมที่นี่แล้ว และเมื่อไหร่ก็ตามที่คาเมโรเฮเริ่มยิง คาเมโรไม่มีพลาด เกรซันวอลเลอร์บอกว่า พวกนายจะเข้ามาในสนามแห่งนี้ยังไงก็ได้ แต่พวกเราก็จะกระทืบพวกนายอยู่ดี เพราะว่าพวกเราคือ sport entertainer พวกเราคือคนที่ให้ความบันเทิงที่ยอดเยี่ยมและดูดีกว่าพวกนาย บอนเบเกอร์บอกว่าทอมัสโซแชมปา นายออกมาที่นี่หลายสัปดาห์และเรียกฉันว่าลูกหมา พูดถึงประสบการณ์ที่นายมีไม่เป็นไร เพราะยังไงในวันอาทิตย์นี้ ฉันจะกระทืบพวกนายทีมดำทอง และฉันจะเป็นคนที่ได้แชมป์ NXT คนต่อไป เดียงเจโลบอกว่า พวกนาย 4 คนนะเล่นเกมที่อันตราย พวกเรากำลังเข้าสู่ War Game พวกนายจะได้รู้ว่าพวกเราเนี่ยเจ๋งแค่ไหน และพวกเราจะจัดการพวกนายเอง หลังโม้จบนะครับ ก็มีการประกาศว่าบรอนเบรเกอร์จะสู้กับจอห์นนี่กากาโนเพื่อชิงกระเป๋าเงื่อนไขการปล้ำใน War Game นะครับ จอห์นนี่กากาโนเปิดตัวออกมา เด็กๆ 2.0 พวกนายบ่นอะไรกัน พวกนายบอกว่าจะเอาชนะเหล่านักมวยปล้ำที่สร้าง NXT ขึ้นมางั้นเหรอ ให้ฉันบอกอะไรสักอย่าง ถ้าคนอย่างฉันเนี่ย5คนยืนอยู่บนเวที มันก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ไม่ใช่พวกนาย ฉันจะจัดการพวกนายทุกคนโดยเริ่มจากนายก่อนไอหัวกล้วยตูดหมึกบรอนเบรเกอร์ ฉันออกมาที่นี่ด้วยตัวของฉันเอง เพราะฉะนั้นเอางี้ไหม คืนนี้นายควรจะทำตัวเป็นลูกผู้ชายหน่อย อย่าให้ทีมของพวกนายมายุ่งในการต่อสู้ของพวกเรา ให้มันมีแค่ฉันกับนายตัวต่อตัวอย่างลูกผู้ชาย บรอนเบเกอร์บอกว่าได้เลย ฉันยินดีจะกระทืบนายด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่ภาพมาคู่ 3 นะครับ หาผู้ท้าชิง tag team อันดับ 1 ไคโอไรลี่ครับ วอมเวกเนอร์ เจอกับเลกาโดเดลเฟทัสมา ตัวแมตช์ถือว่าโอเคครับทุกคนไม่แย่เลย เลกาโดเดลเฟทัสมามีความหวือหวาที่พอดีครับ มันไม่โดดเด่นจนเกินไป แล้วก็ไม่นิ่งเรียบจนเกินไป ด้วยความพอดีนี้แหละนะฮะที่ทำให้ทางคายโอเรลี่แล้วก็วอมเวกเนอร์ดูโดดเด่นขึ้นมา สไตล์การปล้ำที่เน้นไปทางหนักแล้วก็ tactical เนี่ยทำให้ตัวแมตช์ออกมาลงตัวกับสไตล์เหินหาวของเลกาโดเดลเฟทัสมาได้ดีนะครับ ตอนจบเนี่ยคายโอเรลี่แล้วก็วอมเวกเนอร์ใส่ double team เอาชนะไป แต่ภาพมาที่อิมพีเรียมนะครับหลังจากที่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นผู้ท้าชิงอิมพีเรียมก็บอกว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าใครจะมาเป็นผู้ท้าชิง ไคโอไรลี่กับวอมแวกเนอร์เดินเข้ามาในฉากนะครับแล้วก็บอกว่านี่คือโอกาสเดียวของพวกเรา โอกาสทองของพวกเรา พวกเราจะกลายเป็นแชมป์แต่ภาพมาที่โจเกเรเกซี่นะครับ โจเกเรเกซี่บอกว่า สวัสดีครับ ผมชื่อโจเกรซี่ ผมคืออนาคตของแชมป์ cruiserweight ผมจะเป็นคนกำจัด การหยาบคายและความรุนแรง ความไร้สาระทั้งหมดให้หมดไปจาก NXT นะครับ และผมจะเป็นคนที่ดัดนิสัย นักมวยปล้ำเหล่านี้ ตอนนี้เนี่ยผมจำเป็นจะต้องชี้นำพวกเขา พวกคุณโปรดไว้วางใจ แล้ว enjoy กับอนาคต แต่ภาพมาคู่ 4 นะครับ3รุม1ครับ โจเกรซี่เจอกับอดัมฮาร์ดคิง ฟอลลอนเฮลี่ แล้วก็ควีนซี่เอลเลตนะครับ โจเกรซี่เนี่ยอัดอดัมฮาร์ดคิงกองไปแล้วนะฮะ แต่ว่าไดมอนด์ไมล์ก็เปิดตัวออกมา ไดมอนด์ไมล์บอกว่า โจ นายไม่ได้เป็นคนที่สร้างพื้นที่นี้นะเว้ย เพราะว่านายนะขาดความยอดเยี่ยมไปไง ความยอดเยี่ยมนะมันอยู่กับที่โรดดิกสตองหมดแล้ว และในวันอาทิตย์นี้เนี่ยใน War Game นายจะโดนกระทืบ โจเกรซี่บอกว่า ผมเคารพคุณ แล้วก็ให้เกียรติคุณนะครับ เพราะฉะนั้นได้โปรดให้ผู้คนของคุณกลับไป เราจะได้พูดคุยกันอย่างสุภาพชน โรดดิกสตองบอกว่าฉันไม่มีเรื่องจะคุยด้วยนะครับ แล้วก็เข้ามาชกโจเกรซี่ แต่ว่าก็โดนอัดสวนกลับไป แต่ภาพมาคู่ 5 นะครับโซโลสโคอาเจอกับอีริสอิโนเฟแมตช์นี้เห็นพัฒนาการของซิโคอาได้ค่อนข้างดีนะครับ แมตช์นานขึ้น มีการลุกมีการรับมากขึ้นทำให้ตัวแมตช์ดูเป็นการต่อสู้ทั่วไปได้มากขึ้น แล้วก็มีมิติมากขึ้นนะครับ ความฉลาดในการทำแมตช์นี้ก็คือ ถึงแม้แมตช์จะนานนะครับ แต่ว่าทางของซิโคอาก็มีท่าง่ายๆ อย่างเช่นการชก การเตะ การต่อย การเอาหัวโขกอะไรเงี้ยนะครับ คือยืดเวลาออกไปด้วยท่วงท่าที่ธรรมดา ก็เลยทำให้แมตช์ที่ยาวขึ้นเนี่ยไม่ได้มีผลแตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับ ตอนจบเนี่ยซิโคอากระโดด splash จากเชือกเส้น 3 กดนับ 3 ไป แต่ภาพมาที่ไซออนควีนแล้วก็อิเล็กตาโลเปสนะครับ อิเล็กตาโลเปสเนี่ยเดินเข้ามาหาไซออนควีนแล้วก็บอกว่าใจเย็นพ่อหนุ่ม วันนี้เนี่ยฉันมาคนเดียว ฉันมาอวยพรให้นายโชคดี ที่นายจะต้องเจอกับซานโตสเอสโคบาในสัปดาห์หน้า เชื่อฉันเถอะ นายต้องการมัน แต่ภาพมาคู่ 6 นะครับ อินดี้ฮาร์ดเวลกับเพอร์ซี่พิโรตาเจอกับยูริสะลีออน แล้วก็วาเลนติน่าฟอรอสนะครับ ตัวแมตช์ไม่ดีเท่าไหร่ทุกคน เนื้อเรื่องคืออินดี้ฮาร์ดเวลไม่มีกระจิกกระใจปล้ำครับ แล้วก็แท็กพิโรต้าเข้ามาอัดชนะไปได้ง่ายๆ ตอนจบเนี่ยพิโรต้าใส่ sit-out facebuster เอาชนะไป แต่ภาพมาคู่ 7 นะครับ ชิงกระเป๋าเงื่อนไขวอลเกมฝั่งชายครับ จอห์นนี่กากาโน่เจอกับบรอนเบรเกอร์ แมตช์ดีมากทุกคน แมตช์สนุกเลย เป็นการวัดให้เห็นถึงการปล้ำแบบใช้พละกำลังแล้วก็เทคนิคได้ชัดเจนมากๆ จอห์นนี่กากาโน่นะครับสร้าง moment ต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ตัวแมตช์ดูดีมีราคามากๆ บรอนเบเกอร์ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ ก็เรียกได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ตอนจบเนี่ยบรอนเบเกอร์ใส่ power slam ก่อนปีนขึ้นไปหยิบกระเป๋านะครับ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน ทีมของเคลลี่เลกับทีม 2.0 นะครับ สามารถเอาชนะแล้วก็คว้ากระเป๋าไปเพื่อรับเงื่อนไขพิเศษใน War Game เหตุการณ์ที่ 2 ครับไคโอไลลี่วอมแวกเนอร์ได้ชิงแชมป์แท็กทีมใน War Game เหตุการณ์ที่ 3 ครับไซออนควีนจะเจอกับซานโตสเอสโคบาในสัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่ 4 ครับอิเล็กตาโลเปสเนี่ยมาอวยพรให้กับไซออนควีนสรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกชิงกระเป๋าเงื่อนไขใน War Game ฝั่งหญิงนะครับดาโคตะไคเจอเคลลี่เลเคลลี่เลเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 อันเดเชสครับเจอกับคามรอนกรามคามรอนกรามเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 หาผู้ท้าชิงแท็กทีมอันดับ 1 นะครับไคโอไลลี่วอมแวกเนอร์เจอเลกาโดเดลเฟทัสมาไคโอไลลี่แล้วก็วอมแวกเนอร์เอาชนะไปได้นะครับ คู่ที่ 4 3 รุม 1 ครับโจเกรซี่เจออดัมฮาร์ดิง ฟอร์เรนเฮนรี่แล้วก็ควินซี่เอลเลตโจเกซี่เอาชนะไปได้ครับ คู่ที่ 5 ครับโซโลซิโคอาเจออีเดรสอิโนเฟโซโลซิโคอาเอาชนะไปได้ คู่ที่ 6 อินดี้ฮาร์ดเวลครับกับเพอร์ซี่พิโรตาเจอยูริสาลีออนแล้วก็วอลเลนติน่าฟอรอสนะครับอินดี้ฮาร์ดเวลกับเพอร์ซี่พิโรตาเอาชนะไปได้ คู่ที่ 7 ชิงกระเป๋าเงื่อนไขใน War Game ฝั่งชายจอห์นนี่กากาโนเจอบอนเบรเกอร์บอนเบรเกอร์เอาชนะไปได้ สัปดาห์นี้นะครับโชว์ถือว่าสนุกเลยทุกคน ดูจากการประกบแมตช์แล้วเนี่ยไม่ค่อยแปลกใจว่าทำไมสัปดาห์นี้กลิ่นอายของแบรนด์ดำทองเนี่ยมันถึงเด่นชัดมากๆ คาดว่าในแต่ละแมตช์เนี่ยคนคิดแมตช์น่าจะเป็นนักมวยปล้ำที่อยู่ในยุคดำทองนะครับอย่างคาเมรอนกรามเลกาโดเดลเฟทัสมาจอห์นนี่กากาโนตัวแมตช์ก็เลยออกมาดีแล้วก็มีจังหวะพลิกแพลงค่อนข้างมาก ไม่ได้เป็นสเต็ปแบบ 1 2 3 4 อย่างที่เคยเป็นประจำนะครับ ก็ถือว่าดีเลยทำให้เรารู้สึกว่าใน War Game มันอาจจะได้แบบคาดหวังได้บ้าง ก็ขอว่าอย่าตกม้าตายก็แล้วกันนะครับ ส่วนไอ้กระเป๋าที่แย่งกันเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกพิเศษนะ เป็นตัวช่วยพิเศษให้กับทีมที่ชนะนะครับ อาจจะมีอาวุธติดมือหรือว่าได้ลุมก่อนหรือว่าอะไรเงี้ยก็ต้องดูว่าในอีเวนต์เนี่ยมันจะมีอะไร ซึ่งไม่แน่นะครับ อันเนี้ยอาจจะเป็นกุญแจให้พวก 2.0 ชนะทีมดำทองก็เป็นไปได้ และในสัปดาห์นี้นะครับก็ยังมีการเดบิวต์ของ Edris Enofe นะฮะ แต่ว่ามาถึงก็แพ้เลยทุกคน ถึงแม้แมตช์มันจะไม่ได้แย่ แต่ว่ามันมีการโปรโมทออกมาก่อนไง น่าจะให้ความสำคัญสักหน่อยในสายตาผมนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเปิดตัวมาก็แพ้เลยเว้ย อาจจะเป็นเพราะว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่บิวมาเพื่อโดนกระทืบอะแต่ว่าดันให้มันอยู่ในระดับสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ คือแทนที่จะเอาโซโลสโคอาไปยำตัวที่เก่งกว่านี้แบบอย่างคายโอไลลี่ อย่างจอห์นนี่กากาโนอะไรเนี้ย มันก็อาจจะขัดหูขัดตาคนดูไปนิดนึง ก็สู้ปั้นตัวใหม่ขึ้นมาใส่ราศีมันเข้าไปเอาทำให้มันดูมีราคานิดนึง แล้วก็ให้โซโลซิโคอาเนี่ยมากระทืบเพื่อยกระดับตัวเองขึ้นไป ก็ดูแล้วก็น่าจะดีกว่านะครับ ส่วนในด้านของเพอร์เซียพิโรต้าเนี่ยคือผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ นะครับ ด้วยความที่นางมีดีแค่ตัวใหญ่ และการปล้ำแต่ละแมตช์ก็ใช้อยู่ไม่กี่ท่า คนพากย์เนี่ยเน้นไปว่าโหนี่คือจอมพลังนี่คือการแบบเอาชนะคนอื่นโดยการทำลายล้างนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งพอดูไปอ่ะผมเห็นภาพของทามิน่ามันซ้อนทับขึ้นมาทุกคน คือไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแค่ตัวใหญ่เฉยๆ เอาจริงๆเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยสองคนนี้ท่าเดินยังเหมือนกันเลย คือภาพมันใกล้เคียงกันมาก ซึ่งเราคิดว่าถ้าปั้นแนวนี้ออกมา ก็ไม่น่าจะปล้ำได้ ดูทรงแล้วเนี่ยอีกสักพักก็หันมากระทืบอินดี้ฮาร์ดเวลนั่นแหละนะครับ พอพูดถึงเรื่องนี้ก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะ ที่ทีมของ The Way เนี่ยหายไปแล้วจากสารระบบ คือทั้งๆที่มันเป็นทีมที่สามารถสร้างเรื่องราวต่างๆได้อย่างมาก แต่ว่าอยู่ดีๆก็หลังจากที่ออสตินเทลลี่ขึ้นค่ายหลักไปแคนดิดลาเลท้องจอห์นนี่กากาโน่กำลังจะหมดสัญญาอินดี้ฮาร์ดเวลแต่งงานกับเด็กสเตอร์ลูมิสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆจางไปก็ เป็นทีมที่ผมชอบมากๆนะแต่ว่าก็นั่นแหละครับก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายที่ มันถูกละลายหายไปโดยที่ ไม่ได้จบเรื่องราวอย่างเป็นทางการอ่ะคือต่างคนก็ต่างแยกย้ายแล้วก็โละทีมไปซะดื้อๆนะฮะก็ค่อนข้างน่าเสียดาย เอาจริงๆผมรู้สึกว่า ถ้า 2.0 น่ะมันปล้ำแบบนี้ทุกสัปดาห์ คนดูก็จะกลับมาดูนะเว้ย เพราะว่า มันสนุกทุกคน มันสนุกจริงๆคือโอเคเราอาจจะแบบเฮ้ยไอ้พวกนักมวยปล้ำหน้าใหม่พวกนี้แม่งจะมาเก่งกว่าตัวเก่าๆได้ยังไงโอเคมันขัดใจแหละ แต่ว่า ในสัปดาห์นี้อ่ะทุกคนตัวแมตช์มันสนุกมากตัวแมตช์มันดูแล้วแบบเฮ้ยสนุกดีทั้งตัวเก่าตัวใหม่สามารถทำแล้วก็เล่าเรื่องราวได้อย่างดีมันอาจจะเห็นข้อแตกต่างกันนิดหน่อยในสไตล์การปล้ำแต่โดยรวมแล้วว่าตัวแมตช์มันดีผมรู้สึกว่าถ้า NXT 2.0 สามารถทำแมตช์แบบนี้ ได้ในทุกๆสัปดาห์เฮ้ยผมว่าแม่งจะเป็นการ พัฒนาไปสู่การเป็น 2.0 ที่แท้จริงมันคือการปลุกเร้าแล้วก็พัฒนานักมวยปล้ำด้วยแมตช์ที่มีคุณภาพ เพื่อให้มันต่อยอดขึ้นไปอีกดันหน้าใหม่ๆออกมาแล้วก็มีแมตช์ที่ดีมีคุณภาพเรารู้สึกว่าเฮ้ยดี แม่งน่าสนุกเลยนะครับ ถ้ามันทำได้แบบนี้ในทุกๆสัปดาห์นะผมว่า work นะครับแต่คิดว่าไม่น่าได้ว่ะทุกคนจริงๆเรารู้สึกว่าแมตช์แบบนี้คงอยู่ใน NXT ได้ไม่นานเดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะกลับไปเป็นอีหลอบเดิมแบบว่าสเต็ป Belly to Belly Overhead Suplex Belly to Belly Slam แล้วก็ตุ้มตามใส่ท่าไม้ตายเอาชนะไปอะไรเงี้ยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ว่าพอเห็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่า สัปดาห์นี้มันคือการพัฒนาแหละถึงแม้สัปดาห์อื่นๆมันจะเป็นการแบบ ถดถอยลงไปก็ตามนะฮะเอาล่ะก็เดี๋ยวติดตามกันใน War Game นะครับในวันอาทิตย์นี้ก็คือเช้าวันจันทร์บ้านเรานั่นแหละนะครับก็สามารถดูได้ที่ WWE Network อ่ะก็ลองติดตามกันนะครับลองดูว่ามันจะสนุกไหมสำหรับศึกใหญ่ในตำนานอย่าง War Game นะครับผมเอาล่ะวันนี้นะฮะก็มีข้อมูลมานำเสนอประมาณนี้ถ้าตกบกพร่องตรงไหนไปยังไงขออภัยนะฮะใครที่ฟังเราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครอยากสนับสนุนก็สมัครสมาชิกได้นะครับใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ